แล้วมันไปไหนอะ
หมวก
ไม่รู้
เก็บเลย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 
อะไรเข้าเข้าออกออก
<laughs> แล้วดูฝั่งเนี้ย
กำลังดันมาอยู่
เฮ้ยนี่เสียงตีนหลุด
โอ้ยนั่นไง
ตกใจหมด
โอ้
เสียงตีนหลุดพอดีเมื่อกี้
ปาระเบิด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตายเลยตอนเมื่อกี้
อ๋อเหรอโอเค ภาษาอังกฤษไงอ่านไม่ออก
มาสามคนเนาะ ใครคุยกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน มันเหงาอ่ะ
บอกว่าเหงาอ่ะ แล้ว เอาซะลุ้นตามเลยเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย ก่อสองอ่ะ
อ้าวหาอีกจอห์นวิก ตอนนี้เราเจอ
พี่เอกอะ
จอห์นวิกแล้วเนี่ย
อืมพี่เอก
สู้ได้ไหมเนี่ย
อ้าว สู้ได้ เมื่อวานเล่นผม
เขาฆ่าคนด้วยดินสอเลยนะ
ยาวตาย เออ
อืม
ดีเราไม่ใช้ตะเกียบฆ่า
เออ
<laughs>
อืม
step เดิมหิว airdrop จุดเริ่มต้นการยิงก็คือ airdrop
ใช่ จุดเริ่มต้นในการเสียว <laughs> airdrop ว่าว่าว่ารวมกันเราตายหมู่ใครเอาท้าย M4 ไหม
มีแล้ว
เอาผมเอา
เก็บมาเผื่ออยู่ อ่ะซ่อมยางพารา
เฮ้ย พี่อะ ตกใจหมดเลย พอจบตอนนี้ก็นอน
นกน้อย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 
เที่ยงแล้วนอนได้
ทุกเนี่ย
ชอบลูกซองไงยิงแรงดิ
แรงแรง
ใช่แต่ถ้ายิงไม่โดนนี่คือไม่แรง
ใช่
<laughs> อ่ะป่าป่าป่าอะไรต่อ
airdrop ตกแล้ว
เราจะไปเป็น airdrop
แบบเป็นซอมบี้แอร์ดรอป
เราจะไป drop ของ เราไม่ได้ไป drop ของเราไม่ได้ไปเก็บของเราไป
เออ
drop ของ ตอนนี้ยังไม่ฟิตเลยแหละ รอตั้งหน่อยเดี๋ยวก็ฟิต
โน่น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 
นกน้อยนกน้อยนกน้อย
อ๋อแถวเชอร์ก็ดิ
คอมผมกากปรับภาพต่ำไว้ก่อน
รถมันไปไหนอ่ะรถ
รถน่ะรถ speed รถเทอร์โบ
เร็ว
เห็นนกน้อยเปล่า
จะได้
มีไหม
ตายหมู ไม่
นกน้อยนกน้อย
เตรียมพระ
โอ้ airdrop
ถือร้อยนัดอัดเลยแลมโบ้
มีคน เออ
อันเนี้ยเหมือนจริงๆเลยเนี่ยเหมือนปืนอยู่บนรถอะ100 นัด
โอ้นู่นเลยเหรอ
โอ้ไกลอ่ะอ๋อตรงนี้
นี่ข้างหน้าเอ้ยมีคนปะ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยสลิง
เฮ้ยมีนี่ไงมันสลิงขึ้นแล้ว
บนน็อกบนน็อก
ระวังบนตึก
โอ้ย
อีกตัวหนึ่ง
ระวังบนตึก
เจ็บมากเลยทำไมไม่ตายวะ
ระวังระเบิด น็อกหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
หมดแล้วเป็นของเรา
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
airdrop ที่เราคาดหวัง
จะ <laughs> เฮ้ยใครสลิง
อะไรวะเนี่ย
ได้ยินเสียงสลิง
เฮ้ย
มีสลิงมาสลิงมาระวังเก็บตัวไว้
มีอีก
แต่ยังโคลตี้แน่เลย
ที่ใหม่ปะ ดาวอยู่นี่
โคลตี้นิตี้ซ้อนซับซ้อนซ่อนเงื่อน
เติมยาก่อนแล้วกัน แล้วเติมยา
ดมเอาก่อนตอนนี้
เออ
ดมยาเฮ้ย
ไอ้ดอกยังไม่รู้เลยมีอะไร
มีคูณ8นะเก็บไปให้เดี๋ยวค่อยมาเอา
เก็บเล่นเลยเอ้ยมีเกาะสาม หวานเจี๊ยบ
อะไรก็เอาระเบิดก่อนแล้วนึง
สกา สกา
กี่ตัวไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
เก็บเสียงตอนใน
สกาปะ
คนเนี้ยเลย
คูณแปดอะไม่เอา
เฮ้
เฮ้ยใครคุยกันอ่ะใครน็อกใครน็อกใครเหยินใครเหยิน
ย
มายังไงอีกวะเนี่ย
เอา โอ้ย
อยู่ไหน มันอยู่ไหน
นี่หลังรถนี่
อ๋อ
มายังไงวะเหี้ย
โอเคตายเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเจอพี่โดม แม่งยืนเนียนเลยใช่ป่ะ
นั่งซุ่มอยู่บ้าน
โดน ชุบเลย
<laughs> เจอเนียนเลย
โอ้สองศพหมอมดมศพอยู่
คูณ8นะมีใครจะสอยป่ะ
อะไร เอาก่อนเลยใช้ก่อน
ใน airdrop มียาใหญ่อยู่ เก็บไปเก็บมาตาย <laughs> ตอนนี้
เออ
เก็บนานเกิน
มัวแต่ดมของ
ช้อปปิ้งนานไปหน่อย
ไปละ
ช้อปปิ้งนานเดี๋ยวลูกกู
วงอยู่ที่เรา
ฝากเดี๋ยวฝากเก็บเสียงนะ มันมีสไนจุ๊บอยู่อ่ะ
โอ้ยเหี้ยทำไมขึ้นไม่ได้
คูณ8ยังมีอยู่นะ
airdrop ลูกใหม่มาละ ไปเอา
เฮ้ย
ลูกใหม่
ลูกเก่าก็เพิ่งคุยกันเสร็จ <laughs> ลูกใหม่มาอีกแล้ว
ไอ้สไน
เออลูกเก่าเพิ่งคุย
ตรงไหนไม่รู้เนี่ย ต้องตกฝั่งนี้ดิถูกแล้ว
คูณ4อะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ ก่อนยิบก่อนยิบก่อน
ไม่แตกว่ะ ตัดแน่ๆ ต้องตัดว่ะ
ของแน่นจริงๆนะ แต่แม่งไม่ค่อยตรงจุด
<laughs>
<laughs> เอาละ อ่ะ เลือดไม่ลดแต่พร้อมซดหมดแล้ว โดนซดไปเยอะ
มองหา airdrop